เราได้เปิดสาขาแรกกับโลตัสสุขาภิบาลสามแล้วนะคะ อยู่ชั้น ค่ะ ได้ค่ะ สวัสดีค่ะ ฮัลโหล สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะครูแอนนี่จะมาอัปเดตเรื่องของการ co-investment กับ โลตัสสุขาภิบาลสามนะคะ เมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาค่ะ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคมนี้นะคะ เราได้เปิดสาขาแรกกับโลตัสสุขาภิบาลสามแล้วนะคะ อยู่ชั้นสองนะคะ ฝั่งโฮมโปรค่ะ ก็สถานที่ โอ อาร์ สง่างามมากเลย อยากให้เพื่อนๆนะคะ ที่เป็นแฟนคลับของเรานะคะ แถวสุขาภิบาลสามนะคะ หรือว่าบริเวณใกล้เคียงนะคะ ได้เข้ามาชมแล้วก็ได้มาทดลองกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเด็กๆนะคะ น้องๆอายุตั้งแต่ สาม ขวบเป็นต้นไปนะคะ จนถึงคุณย่าคุณยายอายุ เจ็ดสิบห้า ปีเลยค่ะ เรามีคลาสกายภาพบำบัดนะคะ ออกกำลังกายอย่างถูกต้องทำอย่างไรนะคะ แล้วก็ที่เป็นที่นิยมเลยก็คือก็เป็นคอร์สครูต้นแบบนะคะ Lady ต้นแบบ สองพันยี่สิบสี่ หรือว่าเป็นวัยรุ่นนะคะ วัยนักเรียนนะคะ สองพันยี่สิบสี่ ที่จะมาเรียนรู้เทคนิคนะคะ หรือว่ามาเรียนรู้ในการทำธุรกิจร่วมกับเราค่ะ เพื่อรองรับการเปิดแฟรนไชส์นะคะ ในปีนี้และปีหน้าค่ะ อย่าลืมมาเป็น partner กับเรานะคะ Fit to Fly Studio ค่ะ